การงานธุรกิจการเงิน ความรักสุขภาพ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย รวมถึงโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมาร่วมพิสูจน์ความแม่นยำที่น่าหลงไหล และน่าพิศวงของการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการเปิดไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ โดยคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และคำเตือนต่างๆ เพราะทุกเรื่องราวมีคำตอบ และทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่ารีรอที่จะมารับฟังคำพยากรณ์ดวงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับผมนายทิวทัศน์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับต้นเดือนเมษายน 2564 พยากรณ์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวราศีเมษ ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านตั้งจิตเป็นสมาธิอธิษฐานในสิ่งที่คุณปรารถนา เราจะทำการสับไพ่ไปพร้อมกันนะครับ จากนั้นเราจะทำการหยิบไพ่เลือกไพ่ขึ้นมา 12 ใบ 12 ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งตามจักรราศีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ต้องบอกก่อนครับว่าการพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีเมษนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษครับ นี่เป็นหน้าไพ่ของชาวราศีเมษครับ ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีเมษเนี่ย เกิดระหว่างวันที่ 15 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะครับ เป็นคนธาตุไฟครับเป็นแม่ธาตุไฟด้วย จึงเป็นคนที่มีความใจร้อนครับกล้าคิดกล้าทำ เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของใครเนาะมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองมีไพ่ประจำตัวก็คือเป็นไพ่ จักรพรรดินะครับ The Emperor ก็จะมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะครับไม่ค่อยฟังใครมีความใจร้อนวู่วามนะแต่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมีภาวะความเป็นผู้นำนะครับ ในช่วงต้นเดือนเมษายน ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะ มีการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนใกล้ชิดคนในครอบครัวต่างๆก็ขอให้ปรับลดความใจร้อนลงนะครับบางทีอาจจะปัญหาต่างๆไม่ได้เลวร้ายแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างอยู่แล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าบางทีเราอาจจะวู่วามใจร้อนเกินไปอันนี้ถ้าเรารู้ตัวอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะมาปรับลดเลเวลของตัวเองลงอาจจะนับ1ถึง20 50ไปเลยก็ได้นะครับถ้า ยังอารมณ์ร้อนอยู่นะครับคือบางทีเราต่างคนต่างร้อนใส่กันบางทีมันจะเกิดปัญหามากมายตามมาเรารู้อยู่แล้วว่าปัญหาเหล่านั้นนะมันอาจจะเล็กน้อยบางทีไม่ต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับอันนี้คือหลายๆคนก็ทราบดีอยู่แล้วบางทีเราอาจจะเพ้อเล่อไปนะครับถ้า จะให้ดีเราต้อง พูดจากันด้วยดีนะครับไม่ว่าคนใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใกล้ชิดเองเนี่ยต้องพูดจากันด้วยการให้กำลังใจบางทีเราเจอปัญหาจากข้างนอกมาจากที่ทำงานมาแล้วมาเจอคนในครอบครัวเนี่ย แรงใส่กันร้อนใส่กันอีกมันก็ทำให้เกิด ปัญหาสุมเข้ามาอีกเพิ่มเติมเข้ามากลายเป็นว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลย <laughs> ไม่มีใครเข้าใจกันเกิดเป็นปัญหาครอบครัวตามมาได้ทั้งที่จริงๆแล้วครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นของการ สิ่งดีๆตามมาในชีวิตของเรา ด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมนะครับ ในการทำงานชาวราศีเมษก็เตือนนิดนึงเรื่องของการต้องมีการวางแผนต้องมีการวางแผนต้องมี plan ต้องมีการ list การทำงานนิดนึงว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลังนะบางทีอาจจะไม่ค่อยได้วางแผนงานออกมาอาจจะไม่ค่อยได้ perfect เท่าไหร่นักแต่บางทีอาจจะ perfect ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนก็จะมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของ การมีชื่อเสียงต่างๆใครที่ทำงานด้านความบันเทิงต่างๆก็จะมีความโดดเด่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษแล้วก็รวมถึงใครที่ทำงานที่อยู่กับบ้านนะครับหรือว่า เป็นการทำธุรกิจในครัวเรือนต่างๆ SME อยู่ที่บ้านก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีได้รับพลังงานอิทธิพลดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับ รวมถึงงานที่คุณทำอาจจะต้องได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆนะครับไม่ค่อยจะพึ่งพาอาศัยใครได้เท่าไหร่นัก ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็คือโดดเด่นเลยทีเดียวว่าคุณต้องสู้ด้วยตัวเอง แล้วก็ความรู้ความสามารถประสบการณ์ต่างๆ ต้องใช้กลืนของคุณเอง ไม่ค่อยจะที่จะใช้คนอื่นพึ่งพาคนอื่นได้เท่าใดนักนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงที่ชอบที่จะ ควบคุมกะเกณฑ์อะไรหลายๆอย่างให้มันไปเป็นไปตามทิศทางที่ต้องการอะไรเงี้ยอาจจะต้องทำใจบางคนเจอหัวหน้าผู้หญิงที่มีความจุกจิกหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องได้ ยอมรับตรงนั้นนะ ให้งานมันขับเคลื่อนไปได้ดีกว่านะครับ รวมถึง งานค่อนข้างที่จะมีภาระเยอะนะครับสำหรับชาวราศีเมษก็ ต่างคนต่าง งานสุมเข้ามานะครับทำให้ เรานั้นมีความเหนื่อยล้าได้บ้าง แต่ว่า ด้วยความที่ว่าความอดทนความแข็งแกร่งของชาวราศีเมษน่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอยู่แล้วนะครับ ในการลงทุนต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอย่าง ไม่คาดฝันมาก่อนเลยนะครับ เขาจะแบบ ทำอะไรก็แบบว่า ตุ้มนะครับสำเร็จเลยทีเดียว คือแบบ หลายคนบอกว่า จะลงทุนอะไรไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ ก็คืออาจจะลงทุนมาก่อนหน้านั้น มีความซบเซานะครับ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาเป็นช่วงจังหวะของการแบบได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าอะไรเงี้ยครับ หรือว่าใครจำหน่ายสินค้าอะไรบางอย่าง พบช่องทางในการทำการตลาดใหม่ๆ แล้วก็จะมียอดสั่งซื้อมากมายจากทั่วทุกสารทิศต่างๆเข้ามาให้ปรับแผนรับมือให้ดีนะครับ การรับเงินสดการรับเงินโอนมาจากออนไลน์โอนเข้าบัญชีต่างๆ แล้วก็ หลายคนก็สามารถที่จะทำยอดได้ทะลุเป้าในช่วงเวลานี้เลยทีเดียวนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะลงทุนอะไรบางอย่างก็ลองหาอัน สิ่งที่เหมาะสมที่เหมาะกับจริตของเรา มีความชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเราจะทำได้ดีนะครับ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ถูกหวยรวยเบอร์ไหมต้องบอกว่ามาจากการทำงานจะดีกว่านะครับ ลงแรงถึงจะได้เงินนะครับ สำหรับรายรับรายจ่ายต้องบอกว่ารายรับของคุณเนี่ย ไม่ค่อยจะเป็นไปตามหวังเท่าใดนัก อาจจะมีความแบบ ซึมๆเหงาๆ เพราะว่าบางทีรายรับคือก่อนหน้านี้รายรับคุณเคยมีมากหรือว่ามีหลายช่องทาง ช่วงนี้อาจจะหลายๆช่องทางหายไปนะครับ หรือว่ามีการซบเซาก็ขอให้อดทนนะครับ ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปก็จะสามารถที่จะ ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะทำให้หลายๆส่วนมันค่อยๆฟื้นคืนขึ้นมา ขอแต่ว่าเราอย่ายอมแพ้ไปก่อนเอาใจช่วยชาวราศีเมษในช่วงนี้นะครับ ส่วนรายจ่ายเหมือนกับว่าเป็นการจ่ายอะไรบางอย่างไปเพื่อต่อยอดในการทำงานหรือว่าธุรกิจนะครับ อาจจะเป็นการซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรข้าวของเครื่องใช้ที่มาใช้ในการ ลงทุนทำงานธุรกิจต่างๆนะครับ ทำให้ ต่อยอดไปสู่การงอกเงยของการเงินการทองที่ดีขึ้นสำหรับชาวราศีเมษนะครับ คือจ่ายไปแล้วไม่ใช่ว่าจ่ายแบบสูญเปล่า จ่ายไปเพื่อเป็นการลงทุนเพื่อภายภาคหน้าเพื่ออนาคตนะครับ การเดินทาง ไปพบปะผู้คนสังสรรค์หรือว่าการไปพบเจอลูกค้าอาจจะเจอลูกค้ามากหน้าหลายตามากมายหลายประเภทนะครับต้องเตรียมรับมือให้ดีนะครับแล้วก็เตรียมคำถามเตรียมคำตอบให้กับลูกค้าต่างๆเราจะสามารถขายงานหรือว่าขาย product สินค้าต่างๆให้กับลูกค้าได้อย่างง่ายดายนะครับรวมถึงคนที่ทำงานประจำหรือว่ามีเงินเดือนเป็นประจำอยู่อย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปพบเจอ <laughs> เอาพบเจอกับพบปะมาปนกันเป็นพบเปอนะครับ พบเจอผู้คนมากมายทำให้เราต้องได้มีการต่อยอดอาจจะมีการต่อยอดทำธุรกิจอะไรบางอย่างหรือว่าทำงานอะไรบางอย่าง มีการร่วมโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับก็หยิบจับโปรเจกต์ที่มีความงานที่มีความเป็นไปได้ก่อนหรือว่าสามารถที่จะทำได้สำเร็จโดยการใช้ความรู้ความสามารถของเราได้อย่างรวดเร็วก่อนหรือว่างานที่มันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับคือหลายๆงานเนี่ยมันมีความแบบ ยังมีความแบบ อยู่บน อยู่ในกระดาษอยู่ในกระดาษอยู่ในแบบร่างอยู่หรือว่าอยู่ในแบบความมโนหรือว่าอยู่ในความเป็นรูปธรรมอยู่เนี่ยงานบางอย่างมันดีนะแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะทำสำเร็จได้ในตอนนี้ถ้าเราหยิบมาทำก่อนอาจจะเกิดความท้อได้ให้ทำอันที่มันมี ความเป็นไปได้หรือว่าเรามีความสามารถอยู่แล้วทำไปก่อนมันจะสำเร็จก่อนนะครับคือหรือว่าบางทีมีหลายงานเข้ามาพร้อมๆกันให้คุณจัดสรรเวลาสิ่งไหนที่มันทำได้ก่อนหรือว่าระยะทางใกล้กว่าหรือบางทีต้องไปเจอลูกค้าหลายคนอะไรเงี้ยครับมันเป็นไปได้หมดนะครับให้คุณวางแผนการเดินทางให้ดีเรื่องของรถเรื่องของยวดยานพาหนะต่างๆเรื่องของสภาพการจราจรต่างๆต้องระมัดระวังด้วยนะครับส่วนใครที่จะได้ไปทำงานไกลที่ไกลถิ่นต่างแดนอะไรเงี้ยครับไม่ได้ทำงานใกล้บ้านไม่ได้ทำงานอยู่ที่บ้านเกิดก็ไปแล้วจะมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับจะเฉิดฉายนะแล้วก็รวมถึงใครที่อยากจะไปทำงานต่างแดนต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ ก็มีเกณฑ์ไปแล้วประสบความสำเร็จอยู่เหมือนกันแต่ว่าต้องดูเรื่องของเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเรื่องของโรคระบาดต่างๆให้เข้าที่เข้าทางก่อนด้วยนะครับแต่ไปแล้วดีนะครับ สำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักนะครับมีเด่นชัดนะครับแบบว่าไม่คาดฝันมาแบบว่าบุพเพสันนิวาสเลยทีเดียวส่วนคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วอยู่กินกันแบบเปิดเผยนะครับ ต้องบอกว่าคู่ของคุณก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับอาจจะช่วงนี้งานอาจจะบูมขึ้นมาแล้วก็ส่งผลให้ ชีวิตความเป็นอยู่ในครอบครัวของเรานั้นน่ะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีความสุขเกิดขึ้นถ้าใครที่ อาจจะทำงานหนักในช่วงนี้อาจจะต้องเข้าใจกันเนาะอาจจะต้องไปปรับจูนเข้าหากันนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เราไปต่อกันในส่วนของอุปสรรคในการทำงานนะครับต้องบอกว่าจะได้มีการสังสรรค์อยู่บ่อยนะครับนี่คืออุปสรรคนะอาจจะมีการได้พบปะลูกค้ามากหน้าหลายตาอะไรเงี้ยครับหรือว่าได้มีการแบบเฉลิมฉลองหน้าที่การงานที่ดีขึ้นสูงขึ้นหรือว่าเพื่อนของเรามีการเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ยครับอาจจะอุปสรรคก็คือน้ำหนักขึ้นอะไรประมาณนี้นะหรือว่าพักผ่อนน้อยเพราะว่า กลางค่ำกลางคืน หลังเลิกงานบ่อยอะไรเงี้ยมีหลายแมตช์ต้องมาสู้กันนะครับหรือรวมถึง ได้พบเจอกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกค้าที่เขาเป็นเพศที่เป็น LGBT นะครับ LGBTQ ซึ่งเราอาจจะต้องบางคนอาจจะไม่เคยทำงานร่วมกับคนเหล่านี้มาก่อน อาจจะต้องมีการปรับจูนกัน หรือว่าอาจจะต้องมีการใช้คำพูดที่เหมาะสมนะครับ จะได้ไม่เป็นการ ก้าวล่วงนะหรือว่าสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นนะครับ คือยุคสมัยนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราต้องมีการปรับให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย บางทีหัวหน้าเราอาจจะเป็นคนที่เขาเป็นเพศ LGBTQ เนี่ยเราอาจจะไม่เข้าใจ หรือว่าลูกน้องเราเป็นสไตล์นี้อะไรเงี้ยครับก็ต้องเข้าใจ ต่างคนต่างเข้าใจ เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันงานจะออกมาดีนะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการพึงประสงค์ 100% นะครับ อันนี้ต้องมีการปรับให้เข้ากับ สถานการณ์ และที่สำคัญไพ่เตือนมาบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องของการหยิ่งการแบบว่า ลดการหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของตัวเองลงนะครับ บางทีเจ้านายเราอาจจะ คำพูดบางคำไม่เข้าหูเจ้านายก็ทำให้เราถูกหมายหัวไว้ได้เหมือนกัน แล้วก็บางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้ เติบโตในหน้าที่การงาน เพราะว่าบางทีเราอาจจะมั่นใจในตัวเองเกินไป แล้วไปทำให้เหมือนกับว่าไปดูหมิ่นหรือว่าไป ใช้คำพูดบางอย่างที่ไม่ค่อยเคารพผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับ เป็นไปได้นะ ให้ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วทุกอย่างจะดีเองนะครับ ภาพรวมก็ ให้ระมัดระวังเรื่องของการปวดศีรษะด้วยนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ อาจจะคิดมากมีความเครียดเกิดขึ้นนะครับ รวมถึง คนที่ ให้ระมัดระวังเรื่องของ หลอดลมนะครับ เส้นเสียงต่างๆต่อมทอนซิล ให้ระมัดระวังนะครับ บางคนอาจจะใช้เสียงเยอะ เป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ตามผับตามบาร์ร้านอาหารกลางคืนอะไรครับ ให้พักผ่อนให้เพียงพอนะ ก่อนจากกันไปครับ ก็ให้การให้ธรรมชนะการให้ทั้งปวงนะครับ คือให้เรานั้นมีสติในทุก วินาทีในชีวิตนะครับ ไม่ประมาทหรือว่าไม่มีการเพ้อฝันมากเกินไปนะครับ อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง แล้วก็อาจจะ เป็นพุทธศาสนสุภาษิตที่อาจจะมีทำให้คุณนั้นฉุกคิดอะไรขึ้นบางอย่างได้ หรือว่าตกผลึกอะไรบางอย่าง หรือสามารถที่จะหาทางออกให้กับชีวิตได้ นะครับ จะไม่ทำนายแล้วนะครับ ก็จะให้คุณได้อ่านแล้วก็ทบทวนตัดสินใจเองฟังแล้วก็ ตกผลึกด้วยตัวเองนะครับ บัณฑิตผู้สมบูรณ์ด้วยศีลย่อมรุ่งเรืองเหมือนไฟสว่าง ตน แลเป็นที่พึ่งของตน ผู้ฟังมากต้องพิจารณาเป็นสำคัญ ครับการพยากรณ์ในครั้งนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีเมษนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษ หากคุณรับฟังรับชมและชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมนายทิทัศน์และก็ทีมงานด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้พยากรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่ในการพยากรณ์ในครั้งหน้าครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ